หลวงพ่อชื่ออะไร
พระมหาประยูรรุจิตธรรม
มหาประยูรรุจิธรรมอยู่วัดอะไรจ๊ะ
วัดประสิทธิชัยอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังหลวงพ่อ ป่วยเป็นอะไร
เป็นอ่ามะเร็งลำไส้ลำไส้ใหญ่
แล้วรักการรักษามาอย่างไรบ้าง
รักษา แพทย์แผนปัจจุบันด้วยการตัดลำไส้ใหญ่ลำไส้ที่เป็นมะเร็งออก แล้วก็หมอให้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 ฉันยา เม็ดสีชมพู แต่ไม่ไม่ได้ ให้เคมีหรือใช้รังสี พอพอเห็นว่าอาการ ดีขึ้นก็มาหา พระอาจารย์เพราะ รู้ รู้จาก หนังสือจากอินเทอร์เน็ต ว่าพระอาจารย์มี มีเมตตาต่อผู้ผู้ยากไร้ ทีนี้อาตมาก็ตัดสินใจว่า ถ้าหาย จากโรคนี้แล้ว ก็จะ กลับไปแล้วถ้าหากว่า คือเป็นเป็นมาอีกอาการขั้นสุดท้าย ก็จะมาตายกับหลวงพ่อ ที่ที่วัดการประมงแล้วให้เผาที่นี่แหละ โดยไม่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 ต้องไปรบกวนญาติโยมที่ไหน เผา เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าศรัทธาในปฏิปทาของหลวงพ่อ ศรัทธา ในปฏิปทาหลวงพ่อที่ปฏิบัติมาตั้งหลายปีแล้ว แล้วทำให้ผู้ที่ ตายไปก็มีแต่ที่รอดก็มาก ที่รอดก็มากอาจารย์ ด้วยอาศัยบารมี แล้วอาศัย สมาธิบำบัดที่อาตมาหาที่กับผมได้รับทราบมา ก่อนมากับผมก็ได้ ได้บอกแพทย์แผนปัจจุบันแล้วว่าจะมาพักอยู่กับหลวงพ่อ แพทย์เขาบอกว่าไม่เป็นไรสมาธิบำบัด เข้ากันได้ แล้วแต่แกก็สั่งว่าอย่างหนึ่งว่า อย่าไปฉันไอ้ อะไรยาสเตียรอยด์ สเตียรอยด์แกว่าจะไปฉันยาสเตียรอยด์
ที่นี้ไม่มีอยู่แล้ว
แค่ฉันคือบอกอย่างนั้น
ที่นี่ไม่มีสเตียรอยด์ ไม่เป็นไรแล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่สบายใจไหม
สบายใจสบายใจบรรยากาศ มันมันบรรยากาศดีมาก ได้ได้เห็น ความเจ็บป่วยของผู้อื่นแล้วก็ อย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อคืนนั่นแหละ เอ่อ ให้วางให้ปล่อยวาง แล้วก็ให้ทำใจ ให้ทำใจ แต่ว่าเนื่องจากว่ามาฉันยาเปลี่ยนตรงทั้งวัน ฤทธิ์ของยามันก็ยังยังแสดงอาการทำให้อ่อนเพลีย เป็นธรรมดา ถ่ายมาก แต่คิดว่าอีกไม่กี่วันอาการจะดีขึ้น
นี่แล้ว หลวงพ่อก็ดูแลตัวเองดีๆนะนะสาธุด้วย พุทโธพุทโธนะ